ยูเรเซียที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับอึ้งแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อไปบ้างแต่เมื่อมันเป็นคำพูดที่ออกมาจากปากของหมอนี่เธอนั้นก็มีแต่จะต้องเชื่อและในขณะที่ยูเรเซียกำลังยืนครุ่นคิดอยู่นั้นเธอก็ได้กลิ่นเลือดโชยมาจากไกลๆพอเธอตามกลิ่นเลือดนั้นมาเธอก็ได้พบเข้ากับหน่วยแฟนทอมคนหนึ่งที่นอนบาดเจ็บอยู่ยูเรเซียที่เห็นแบบนั้นก็รู้ได้ในทันทีว่าที่ตรงนี้จะต้องมีศัตรูอยู่แน่ในตอนนั้นยูเรเซียก็ได้เจอกับใครบางคนที่เคลื่อนที่ผ่านไปด้วยความรวดเร็วยูเรเซียที่เห็นแบบนั้นก็ได้ชักดาบออกมาฟันใส่ไปในทันทีเคิร์ทที่ได้ยินเสียงของดาบกระทบกันก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นเขาจึงรีบวิ่งไปยังทิศทางที่ยูเรเซียอยู่ในทันทียูเรเซียที่เห็นว่าเคิร์ทกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ก็ได้ตะโกนบอกให้เคิร์ทรีบหนีไปจากที่นี่ซะไม่นานยูเรเซียก็ได้โผล่ออกมาพร้อมกับบุคคลปริศนาเคิร์ทที่เห็นบุคคลปริศนาก็ตกใจพร้อมกับที่ถามนี่คุณเป็นนักล่ามังกรใช่หรือเปล่าสาวปริศนาที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่ได้ตอบอะไรเธอก็ได้บอกให้ส่งเด็กคนนั้นมาซะแต่แล้วในตอนนั้นเจ้ามังกรก็ได้พาเคิร์ทและอาคุริบินหนีไปจากตรงนี้ยูเรเซียที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับอึ้งที่เคิร์ทสามารถทำให้เจ้ามังกรเชื่องได้ขนาดนี้ทั้งๆที่ผู้คนต่างก็ขนานนามว่ามังกรนั้นไม่เคยเป็นมิตรกับมนุษย์จากนั้นยูเรเซียก็ได้เข้าต่อสู้กับสาวปริศนาต่อและพอต่อสู้มาได้สักพักยูเรเซียก็รู้ได้ในทันทีว่าสาวปริศนาคนนี้นั้นแข็งแกร่งมากคนคนนี้ไม่ใช่คนที่เธอจะสามารถรับมือได้ง่ายๆเลยในตอนนั้นยูเรเซียก็ได้พลาดท่าจนถูกสาวปริศนาเตะเข้าที่ท้องแบบเต็มๆและหลังจากที่ตั้งหลักได้ยูเรเซียก็ได้ถามกับสาวปริศนาว่าเด็กที่เธอหมายถึงนั้นคือใครกันแน่เป็นเคิร์ทหรือว่าอาคุริแต่สาวปริศนานั้นก็ไม่ได้ตอบอะไรกับยูเรเซียสาวปริศนาก็บอกคนตายไม่จำเป็นต้องรู้พอพูดจบสาวปริศนาก็ได้พุ่งเข้าไปโจมตียูเรเซียด้วยความรวดเร็วจนดาบได้หลุดออกจากมือของยูเรเซียนั่นก็เลยทำให้ยูเรเซียถูกโจมตีเข้าที่ท้องจนได้รับบาดเจ็บสาวปริศนาก็ได้เดินเข้ามาใกล้ยูเรเซียเรื่อยๆเพื่อที่จะปิดฉากแต่ในตอนนั้นยูเรเซียก็ได้โยนคริสตัลเวทมนต์ใส่สาวปริศนาสาวปริศนาที่ตกใจก็ได้ฟันคริสตัลนั้นทิ้งทันทีและทันทีที่คริสตัลถูกทำลายก็ได้เกิดการระเบิดขึ้นมาอย่างรุนแรงจนทำให้สาวปริศนาถูกพื้นดินกลบทับไปยูเรเซียที่เห็นแบบนั้นก็ได้แต่อึ้งกับอานุภาพของคริสตัลเวทมนต์ที่เคิร์ทเป็นคนสร้างขึ้นมาในตอนนั้นสาวปริศนาก็ได้โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินด้วยรูปลักษณ์ที่แท้จริงยูเรเซียที่เห็นรูปลักษณ์ของสาวปริศนาก็ตกใจแบบสุดๆเพราะดูยังไงยังไงรูปลักษณ์นี้ก็คือปีศาจชัดๆยูเรเซียก็มีแต่ความสงสัยอยู่เต็มหัวไปหมดทำไมปีศาจถึงได้มาอยู่ที่นี่ได้เพราะในรอบศตวรรษที่ผ่านมาไม่เคยมีรายงานว่าพบเจอปีศาจเลยสักครั้งสาวปริศนาก็ได้ชื่นชมในความสามารถของยูเรเซียที่ทำให้เธอนั้นต้องเผยร่างจริงออกมาได้สมแล้วที่เป็นผู้ที่เคยปราบจอมมารมาก่อนยูเรเซียที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งตกใจเพราะเธอไม่คิดว่าปีศาจ